ดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สองพี่น้องมักเลาะกับเฮาไปอีตามเคยเลยค่ะเบิ่ง เมื่อนี้ได้ละมานเบิ่งเบิ่งน้องสาวก้มๆเงยๆงุมๆงับๆอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ได้โอ้ยเห็นแล้วพี่น้อง เฮามาก็เจอพี่น้องสองดอกแรกแหกหมานแต่พี่น้อง งามแท้ค่ะพี่น้อง เจอแล้วค่ะพี่น้องสองดอกแรกแหกหมานว้ายเห็นเดดอกหนึ่งนะ
มันคือแบบนี้มันอันนี้มัน
กำลังเงิน จับ
ควายควายหยิบ
ควายเย็บเพิ่นพี่น้องเขาอันเขาเอาอันนั้นมาเลมาเหลงควายอยู่ในป่าเด้พี่น้องพุ่นนะ โอ้ย มาเจอแล้วสองดอกแรกแหกหมาน สามจีน้อยๆเพิ่นอุ้ยนี่นี่นี่สี่พี่น้องอุ้ยอุ้ย ว้าย ว้าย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 เก็บแม่เนยเก็บแม่เก็บแม่อุ้ม
มือก็ไม่ได้
ว้ายเพิ่นกำลังเอด้วยนี่
มือก็ลืม
ว้ายเพิ่นกำลังเอพี่น้องจ๋า โอ้ย
อืม
งามเด้พี่น้องเอามาเอาสองดอกนี่เลย บาด
ยังมีให้
โอ้ยยังมีลงเหลือให้เก็บด้วยค่ะพี่น้อง เฮ็ดหน้านี่หน้าแล้งนี่นั่นแซ่บด้วยค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นมีถือฝนนะแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง อืมถุงมือก็มีได้เสือนะเฮ้ยมื้อนี้เนาะ
มือเอามา
จังไปเอาอยู่ในรถเฮ้ยจังไปเอาอยู่ในรถถุงมือนะ
ได้อยู่บ่ดอกนะ
เอาเบิ่งดูได้อยู่บ่ดอกนะ
โอ้ยเน่าเน่า
เน่าบ่เปื่อยบ่เอาได้แค่สามดอกนี่พี่น้อง
เอ้ย
ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาต่อเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้
อืม สวยสวยสวย
มาเจอเห็ดเพิ่งน้อยอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นนะ งามงามโอ้เบอร์ตองบัง งามอยู่ได้อค่ะพี่น้องกำลังพอดีเก่งนะพี่น้อง
อืม
เพิ่นยังขาวอยู่ เพิ่นยังแข็งอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า หืม หักเปาะเลยค่ะเจออีสองดอกค่ะพี่น้องบุเนี่ย เอาได้อยู่บ่อุ้มมึงดู นะ สองดอก
โอ้
เฮนเฮนนะคะพี่น้องจ๋า
ย ได้อยู่
<laughs> ได้ปะ แล้วดอกนี้เดสได้อยู่ปะนี่ ดอกนี้ <laughs> เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง เพื่อนแห้งแหลงค่ะ
ได้อยู่
เพื่อนแห้งแล้งค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะพี่น้องเนาะ อืมงามดีจ้ะจ้ะ มาเจออีดอกหนึ่งงามงามพี่น้องคุณนะ งามแท้ เก็บดูเนย เก็บดูอุ่ม
อืม
เจ็ก ทั้งเนยทั้งอุ่มเจ็ก
อืมกำงาม
โอ้ยเฮ็ดหยาง เฮ็ดหยางมีเอาเพื่อนเนาะ กินได้อยู่ด้วยค่ะพี่น้องแต่สองพี่น้องมักรอมีมักกินค่ะพี่น้อง
ยางไว้นี่
เออเฮ็ดหยางเอาไว้คือข้าวอะไร พี่น้อง มามีทันบงกือพี่น้องคุณนะ เพิ่นกำลังนอนกินสว่างแท้พี่น้องคุณนะ <laughs> ปล่อยให้เพิ่นกินเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ นอนกินสบายเลยเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> เป็นแต่เยี่ยโหนะพี่น้องมามีทันเพิ่นมื้อนี้ <laughs> เจอดอกสวยๆสวยๆพี่น้องดอกหนึ่งเพิ่นนะขี้กือเพิ่นเฝ้าอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นนะ <laughs> เพิ่นแทะเพิ่นเห็นสองพี่น้องมักเลาะมาเพิ่นขี้อามเพิ่นละหนีพี่น้อง
โอ้ ย
<laughs> เพิ่นน่ะแทะขาไป
อืม กำลังแคะ
กำลังแทะขาพี่น้องเพิ่นนะ
เฮ้
<laughs> กำลังแทะเนาะเฮ้ยเนาะ โอ้ยสวยสวยสวยๆดอกนี้ ไป ย่างเบิ่ง
อ้าแคะให้มันหมดขา
ขาเพิ่นโทรหมดโอ้ยเด็กเฮ็ดผัดเฮ็ดพีเบอร์อันนี้ผัดพี่น้องเพิ่นนะเต็มหูเอ็ดกระจะอยู่เพิ่นนะ <laughs> เฮ็ดพีเบอร์เด้อค่ะพี่น้องอันนี้เฮ็ดกินไม่ได้ กินไม่ได้หมายถึงกินไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยเด็กเพิ่นหลีอยู่ว้ายเห็นอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นหลีอยู่พี่น้องนี่เฮ้อเตอเตอเบอร์ใหม่เด้อพี่น้อง อืม
ฉันบอกว่า
ไหนไหนดูเปิดดูดีๆดิ
อืมของเขา
ทุ่มละเท่าชิม งามดิค่ะพี่น้องจ๋า ยุงก็หลายหลายมันนี่ยุงหลายไปเลย
โอ้ ยเนาะ
ได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้ได้
ได้อยู่เนาะ มีเปื่อยไปเลยมีเปื่อยไปเลยยังว่าหมายถึงว่ามันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะคะพี่ยังยังเอาได้อยู่ค่ะพี่น้องจ๋า
แข็งอยู่แข็งอยู่
อืม มาเจอเห็ดนุ่มๆสวยๆอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เพิ่นชื่อแทะได้ค่ะพี่น้อง สวยแบบถูกแทะถูกแทะนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยงามค่ะพี่น้องคุณนาขาบ้าไงนึงพี่น้องจ๋า <laughs> มาเจอเห็ดดอกสวยๆสวยๆอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า งามอยู่ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังใหญ่ลักหูออกเด้อค่ะพี่น้อง ยังมีทันบุ๋มเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกลงมาอีเธอหนึ่งนี่ละ ฝนตกมาห้าใหญ่เธอหนึ่งนี่ละเพิ่นละพี่น้อง เห็ดเผอนี่งามงามพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ยสวยมากแต่กินไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋านี่ ถ่ายให้ดูว่าเขาสวยค่ะพี่น้องนี่ นี่เต็มเลยพี่น้องจ๋านี่ มีทุกที่เลย <laughs> สวยมากค่ะพี่น้อง ความงามของธรรมชาตินะคะพี่น้องเนาะ สวยจ้ะ ถ่ายรูปไปดูก่อนนะสวยจังเลย พี่น้องจ้าเพื่อนนะ ดอกดินหลายได้พี่น้องสองพี่น้องมักเลาะละเก็บไปบ้านคำตะกาด้วยค่ะพี่น้องอันนี้นะ โอ้ยหลายพี่เลยพี่น้องมีแต่งามๆพี่น้องคือว่ามันเพิ่นเมดเลยพี่น้องเต็มป้าอาญะแต่พี่น้องจ๋าพูดนะโอ้ยมีแต่ดอกดินงามๆพี่น้อง โอ้ยมีแต่งามๆพี่น้องสะอ่อนแท้พี่น้องเอ้ยเอาไปเอ็ดขนมพี่น้อง เก็บรถเฮ้ยเก็บรถ อ้างามได้พี่น้อง ป้าดมาเบิ่งกลุ่มนี้พี่น้องมาเบิ่งน้ำสองพี่น้องมักเลาะด้วยพี่น้องป้าดสองพี่น้องมักเลาะคือว่าเพิ่นโหยมาแล้วพี่น้องพูดนะ งามได้พี่น้อง เต็มสลืออยู่พี่น้องพูดนะ ป้าดพูดนะ งามแต่ยังไม่ได้โหยเลยกับพี่น้อง ปกติหน้าเพิ่นละหมดแล้วได้ค่ะพี่น้องจ๋า หมดนี่หมายถึงว่าหมดแล้วนะคะพี่น้องเขาจะหมดหน้าเขาแล้วนะพี่น้องแต่ว่าโอ้ยพี่น้องดู ป้าด งามแท้พี่น้อง เรากำลังลงมือเก็บเลยเด้อค่ะพี่น้อง ป้าดงามแท้พี่น้องพุ่นนะ ป้าดจุ่มงามๆทั้งหมดพี่น้อง ป้าดพุ่นนะ พูดได้คำเดียวว่าปาดปาดปาดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโอ้จะเก็บเลือกเก็บเอาแต่ดอกสวยๆนะคะพี่น้องวันนี้สวยเลือกได้ค่ะพี่น้องจ๋า อืม มีแต่ก่อหวาย <laughs> เมื่อหมานเฮ็ดค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดมันมีออกด้วยพี่น้องมันมีออกหมายถึงว่าเขาไม่ออกเลยนะพี่น้องจ๋ายังคือ ต้องรอฝนอีกสักพักหนึ่งพี่น้องถ้าฝนตกมาอีกหาใหญ่หาหนึ่งนี่โอ้โห ต้องรอพายุเข้าพี่น้องจ๋า ถ้าฝนตกหาใหญ่มานี่คือเห็ด เห็ดอาจจะเต็มป่านะคะพี่น้องจ๋า <laughs> สองพี่น้องมักเราก็จะเลือกเก็บดอกดินนะคะพี่น้องเอาแต่ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย ติดใจค่ะพี่น้อง ไทบ้านเพื่อนก็ติดใจได้ค่ะพี่น้องอันมือนั่น สองพี่น้องมักเราเอ็ดขนมเอาเอาไปเอ็ดขนมไปลงทานเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนเอ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
ผู้ฮัดเดียวขนม
อืมญาติเท่าเดียวค่ะพี่น้อง มีคู่เดียว เพื่อนแซ่บค่ะพี่น้องอู้สองพี่น้องมักเลาะปลื้มใจขนาดได้ค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
เอ็ดไปให้พี่น้องกินนะพี่น้องมักนั่นปลื้มใจขนาดได้ค่ะพี่น้อง
พี่น้องก็ที่ได้ขนม
อืมน้องสาวว่าส่งพี่น้องมักรอละเอ็ดอีกอยู่ได้ขนมพี่น้องจ๋าเอ็ดไปลงทานเอาไปเอ็ดลงทานค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องงาม ปลื้มใจเห็นอันเมื่อนั้นอันเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่นมักกินเนาะค่ะสองพี่น้องปลื้มใจขนาดพี่น้องสุขใจขนาดเด้อเอ็ดอันเอ็ดขนมข้าวดอกดินไปนี่นั่น อันพี่น้องเพิ่นกินนะนะเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นนั่น อันนั้นน่ะสองพี่น้องมักเราดีใจว่าสั่น ดีใจจนเอ็ดอีอันนี้ก็ว่าละเอ็ดอีอยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เขาก็เรามาเก็บดอกสดๆเพิ่นเนาะอันนี้ละเก็บเบอร์บ้านคำตะกาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เอามือฝากพี่น้องอยู่บ้านคำตะกาค่ะ แต่อันกันละเอ็ดลงทานอีดอกสองพี่น้องมักเลาะละมามาเก็บเอาดอกสดๆไปเอ็ดเลยค่ะพี่น้องจ๋า มันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ดอกงามๆนะคะพี่น้อง ไอ้ที่จะโรยก็มีนะคะพี่น้องจ๋าที่เขาจะโรยแล้วก็มีค่ะแต่สองพี่น้องมักเราจะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆค่ะพี่น้อง วันนี้เลือกได้ค่ะพี่น้อง สวยเลือกได้ค่ะพี่น้อง เขาออกรอบสองนะคะพี่น้องนี่ หือสวยจ้ะพี่น้องจ๋า สวยสวย สวยค่ะพี่น้องสวย มีแต่ดอกสวยๆ
รุ่นนี้ต้องเอาไปสอบมาใส่
นี่ น้องสาวบอกว่ารุ่นนี้ต้องเอากระสอบมาใส่กับพี่น้องจ๋า <laughs> น้องสาวเขาก็พูดเก่งอยู่นะคะพี่น้องแต่เขาเสียงค่อยค่ะ สองพี่น้องมักเลาะเสียงดังโผงผางค่ะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยจะแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็จะได้ยินแต่เสียงไอ เอ่อของไอ้จอยคามค่ะ <laughs> เป็นคนเสียงดังโผงผางน้องสาวเป็นคนเรียบร้อยค่ะ <laughs> ส่วน จอยคามเป็นคน ทะลึ่งตึงตัง ขี้เล่น <laughs> ไม่เรียบร้อย <laughs> โอ้ยงาม
ดอกดินล้วนๆ
จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้กะ มาหาเฮ็ดเอ็ดบุญร้อยวันหาแม่แล้วแล้วกะ เข้าป่าหาเฮ็ดค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดก็มีได้มีหมานได้ค่ะพี่น้องได้มีกี่ดอกค่ะก็เลยพาเดี๋ยวมาหาเก็บดอกดินค่ะพี่น้อง
เอาดอกดิน
ดอกดินเพิ่นคือว่ามันเพิ่นโหยเลยพี่น้องเต็มสลืออยู่พี่น้องนี่
ยังพอได้เก็บพี่น้องเอ้ย
ยังพอได้เก็บเลยเนาะ
ยัง ยังหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นห้อยแล้วนะ
นี่คุณนะ
ดูนะ
ได้ซองกระต้ากับถุงบากไงหนึ่งพี่น้องจ๋า
เกิดใหม่ก็มีพี่น้อง
อืมเกิดใหม่ก็มี เต็มสลืออยู่ดอกขาวเรียงลายงามแพ่พี่น้องคุณ
พันขาวป่านี่
พันเหลืองเนาะ
พันเหลืองเหลืองเนาะ
พันเหลือง พันเหลืองกับพันสีม่วงอันนี้พันสีม่วง
พัน พันก้านลาย
พันสีม่วงกับพันเหลืองค่ะคะพันเหลืองหมายถึงว่าพันเหลืองนะคะพี่น้องสีม่วงคือหมายถึงว่าสีม่วงนะคะพี่น้องจ๋า
งามคือเก้าเอาไปนึ่งเข้าพี่น้องเลย
จ้า
สีงาม
อันนี้เราเอามือบ้านคำตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง
มุกต้นพี่น้องทางเพิ่นมันมีได้พี่น้องเลย
จ้ะมีได้หมายถึงว่าไม่ได้นะคะไม่มีนะคะพี่น้อง กันสองพี่น้องมักเลาะยังเรามาเก็บอีกด้วยค่ะพี่น้องเราเราเอาไปเอ็ดข้าวเหนียวดอกดินไปเอ็ดลงทานนะคะ
จ้า
ครั้งที่แล้วเอ็ดละพี่น้อง
มีคู่ฮอตเดียวพี่น้องแซ่บหลาย
จ้าคนปลื้มใจขนาดสองพี่น้องมักเลาะปลื้มใจขนาดเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอันเพิ่นได้นะพี่น้องเพิ่นเพิ่นมักกินนะนะ ปลื้มใจขนาดพี่น้องจ๋าละเอ็ดอีค่ะพี่น้องละเอ็ดไปให้พ่อแม่พี่น้องกินอีจ้าพี่น้องจ๋า
จ้า
จ้าเอาสองพี่น้องมักเลาะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อสองพี่น้องมักเลาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามสองพี่น้องมักเลาะมาเป็นกำลังใจให้สองพี่น้องมักเลาะสองพี่น้องมักเลาะกะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าสวัสดี
ขอบคุณจ้า จ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้าพี่น้องจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ